สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพบพ้อกับแม่น้องเดียร์Channel อีกเหมือนเดิมเนาะจ้าเนาะ จ้ะ คลิปนี้แม่น้องเดียร์สิพามานึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวก่ำเนาะจ้ะ นึ่งข้าวดำให้อ่อนนุ่ม มาแจกเคล็ดลับนึ่งข้าวก่ำ นึ่งข้าวเหนียวดำแบบใดให้อ่อนนุ่ม แม้แต่เวลาเย็นก็ยังบ่แข็ง ก็ยังนุ่มเหนียวดีจ้ะ จ้ะ ตามแม่น้องเดียร์ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้ะ จ้ะ ขั้นตอนแรกแม่น้องเดียร์ก็จะนำข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวก่ำบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ มาเทใส่หม้อ ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็มาล้าง ล้างทำความสะอาดจักรอบสองรอบเนาะจ้ะ รินน้ำทิ้งจ้ะ แล้วเฮาก็พักไว้ แม่น้องเดียร์ก็ได้ต้มน้ำร้อนไว้ ไว้จะแช่นะ ข้าวเหนียวดำ หรือว่าข้าวก่ำ พอน้ำร้อนเดือดแล้ว แม่น้องเดียร์ก็นำมาเทลงเลยนะจ๊ะ แช่น้ำร้อนไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ เอาน้ำร้อน ร้อนๆ เดือดๆ เลยนะจ๊ะ เทลงแล้วก็เฮาก็คนๆ จักหน่อย ให้มันทั่วๆ แช่ทิ้งไว้ 4 ชั่วโมง พอถึง 4 ชั่วโมงแล้วแม่น้องเดียร์ก็จะมานำเอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสีขาวเฮามาเทลง ถ้วยน้อยอันเก่าจ้ะ ใส่ถ้วยหนึ่งกับครึ่งถ้วยนะจ๊ะ จะหลายกว่าข้าวเหนียวดำหน่อยหนึ่ง จะหลายกว่าข้าวเหนียวดำประมาณครึ่งถ้วยเนาะจ้ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ แม่เดียร์จะแช่ทิ้งไว้แค่อีก 2 ชั่วโมงนะจ๊ะ เพราะว่าข้าวเหนียวแม่น้องเดียร์มันเป็นข้าวเหนียวใหม่ 2 ชั่วโมงผ่านไป แม่เดียร์ก็นำมาล้างเลยจ้ะ ล้างหลายๆ รอบจนกว่าน้ำมันจะใสเนาะจ้ะ ล้างกลับไปกลับมารินน้ำทิ้ง จนกว่าจะสะอาด จนกว่าน้ำจะเริ่มใสขึ้นมาจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จ้ะ พอล้างข้าวสะอาดแล้วแม่น้องเดียร์ก็จะนำมานึ่งเลยนะจ๊ะ เทใส่หวดแล้วก็ไปนึ่งจ้ะ แม่น้องเดียร์จะนำไปนึ่ง ตั้งหม้อนึ่ง ใส่น้ำตั้งหม้อนึ่งไว้ ประมาณส่ำนี้นะจ๊ะ ใส่น้ำใส่หม้อนึ่งตั้งไว้แล้วก็เอาข้าวไปนึ่ง ปิดฝาไว้ แม่น้องเดียร์จะใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะ 30 นาทีขึ้นไปนะจ๊ะ พอ 15 นาทีแม่น้องเดียร์ก็จะมาเปิดฝาแล้วก็เอาไม้มากลับข้าวนะจ๊ะ มาปิ้นข้าวนะจ๊ะ คนข้างใต้ขึ้น เอาข้างล่างลงไปแบบนี้นะจ๊ะ ให้มันสุกทั่วถึง แล้วก็สิปิดฝาไว้อีกประมาณ 15 นาทีอีกนะจ๊ะเนาะ จ้ะ พอครบ 15 นาทีรอบสอง หรือว่ารวมๆ แล้วก็ 30 นาที แม่น้องเดียก็จะนำออกมาส่าย เอามาไล่ความร้อนนะจ๊ะ ไล่ความร้อนออกแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ หนึ่งวิธีเคล็ดลับนึ่งข้าวเหนียวดำ หรือว่าข้าวก่ำของแม่น้องเดียก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่อนนุ่มดีอีหลีจ้ะเด้อ ลองไปทำเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เคล็ดลับของแม่น้องเดียนี่ เพราะว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องนึ่งข้าวก่ำ นึ่งข้าวดำนี่ มันแข็ง นี่คือเคล็ดลับของแม่น้องเดีย เอามาฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ ที่มักนึ่งข้าวก่ำกินนะจ๊ะ ข้าวก่ำนี่ มันหอมนะจ๊ะ เอาไปเฮ็ดขนม ไปเฮ็ดข้าวเหนียวมูนได้เลยจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เหนียวอีหลีเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ขี้ตั๋ว ลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้ะ ปั้นได้นุ่มเหนียวดีจ้ะ เวลาเฮากินน่ะก็หอมดี ข้าวก่ำนี่หอมอีหลีจ้ะ เข้ามารับชมคลิปแม่น้องเดียแล้ว แม่น้องเดียก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจกันต่อไปนี่เด้อจ้ะเด้อ จ้ะ เคล็ดลับดีๆ แม่น้องเดียก็เอามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่จ้ะ วิธีนึ่งข้าวก่ำแม่น้องเดียก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ได้ติ๊บหนึ่งจ้ะ แบ่งไปเฮ็ดข้าวเหนียวมูนพร้อมเด้อ ข้าวเหนียวมูนกินกับบักม่วงสุก หน้านี้หน้าบักม่วงสุก แนะนำเมนูนี้เลยจ้ะ คลิปนี้แม่น้องเดียก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอตัวไปกินข้าวเหนียวมูนบักม่วงก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ